มาเบิ่งเห็ดไข่อุ้มนี่ครับพี่น้อง โอ้ โพนเดียวจัก 20 ดอกนี่แหละ อันนี้ดอกใหญ่สุด นี่ดอกใหญ่สุด เบิ่งดูครับ เห็ดละโงกเซาออกละ เห็ดไข่ขึ้นบัดนี้ สนุกเก็บ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกัน อันนี้จักดอก สามดอก สี่ดอก สี่ดอกอยู่จุ่มเดียว ต้องอาศัยความระวังนิดนึง หนามเล็บแมวให้ ห้าดอกของตัวนี้ ห้าดอก ห้าดอก เอาอยู่เหง้าเดียวนี่ใช้เวลาเป็น 20 นาที หนามเล็บแมวครับ โอ้ย เอ๊ะ โอ้ย ว่าแต่ลืมกดบันทึก เก็บพลาด เก็บพลาดช็อตเด็ด เห็ดไข่ขาวไปแต่งามๆ ครับ ฝนตกใส่ ไปหาอุ้มต่อไปเฮา ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม สี่จุ่มสวยๆ พุ้นนะ โอ้ เรียงกันสาบลาบเลย ขอถ่ายรูปจักแป๊บหนึ่ง สนุกครับ สี่จุ่ม ยังแม่นสี่จุ่ม ห้าจุ่มกัน แหม เหง้าเดียว หนึ่ง สอง เอานี่ได้ไง สาม สี่ ห้า เหง้าเดียวห้าจุ่มครับ บ่ หาไปหามา เก็บได้ล้นกะต่า หมาน หมาน มื้อนี้หมาน หมานเด้อ บ่ได้ฮอดเอากล้องโกโปรมาพี่น้อง ฝนมันตกครับ ไปหาใส่กล้องโทรศัพท์นี่แหละ ขออภัยภาพมันเวียนๆ หัวจักหน่อยเด้อ มันบ่มีระบบกันสั่นครับ อันนี้มีแต่ดอกน้อยๆ ครับ เห็นบ่นี่ เห็นไหม เห็นไหม ดอกน้อยมันก็น้อยจังซี่แหละ ที่เคยบอกสู่คลิปครับ มันดอกใหญ่มันก็สิแตกขึ้นมาจากใต้ขี้ดินเลย โอ้ นี่บ่ใหญ่ดอก เก็บเอาโลดครับ บ่ต้องถมดินไว้นำเด้อ บ่ใหญ่ครับ ดอกส่ำนี่ก็ส่ำนี่ ไม่โต ไม่โต ดอกน้อยๆ นี่ แต่ว่าแซ่บเด้ คุณภาพนี่ กึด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  โอ้ย บักอย่างแซ่บนะครับ เห็นบ่ หาไปหามาเริ่มขึ้นกะต่าแล้ว มีอีกไหม คงน่าจะหมดแล้ว ไปหาอุ้มต่อไปครับ พี่น้องครับ เห็ดระโงกขาวครับ เห็ดระโงกขาวยังออกเสยบ่ ใต้อุ้มเล็บแมว ลองดู เงาะขึ้นบ่ได้ ลองดู ถืกง่าไม้ ถืกอุ้มหนาม ขาดเจ้าเว้า ต้องระวังนิดนึงครับ เวลาดึง มันเป็นตะขอคือจั่งเบ็ดนี่ หนามเล็บแมว นี่เห็ดระโงก ว่าแต่เซาออกแล้ว ได้หลายเติบครับมื้อนี้ มันๆๆ ซุมื้อแต่เห็ดระโงกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อ มื้อนี้มาเห็ดไข่ เขาถางป่าแปนเบิดล่ะ อีกหนึ่งบานสวยๆ ครับท่านผู้ชม งัดทั้งงัด อึ๊บ โอ้ย สงสัยเขาจะเก็บคูนไปแล้ว เหลืออยู่โดดเดียวเดียวดาย สวยมาก เห็ดไข่น้อ เห็ดไข่น้อ เห็ดบ่าวโจ้ อีกสองจุ่มสวยๆ ครับท่านผู้ชม เห็ดไข่เหลือง หรือว่าเห็ดไข่เขียว ออกหลายแท้เด้ ออกเป็นยุมเป็นยุม แต่ว่าตอนนี้พ้อสองดอกครับ พุ้นนะ จากบ่มีอิหยังเลยเด้นี่ ประเทศไทยมีเวลาถ่ายเบิ่งครับ เห็ดระโงกบ่มีเวลาถ่ายเบิ่งเลย โอ้ย เสียดาย ถ่ายอยู่ ถ่ายไว้อยู่ หมู่ 2-3 นาที บ่ได้ถ่ายไว้ยาวๆ ครับ โอเค โอเค หาอุ้มต่อไปกัน สรุปผลงานครับ ได้เก็บเต็มตาครับมื้อนี้ เห็ดไข่จุ่มเนาะ จุ่มใหญ่ๆ มีแต่จุ่มใหญ่ๆ เลยเด้ ได้เห็ดระโงกอีกสองจุ่ม ดอกบานอยู่ฝั่งนี้ครับ ดอกจุ่มอยู่ฝั่งนี้ แยกกันไว้ อันนี้แฮ่งจุ่มใหญ่นี่ จุ่มงะ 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 โอ้ นี่ขายาว ลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปหน้าเก็บเห็ดไข่คือเก่าครับ ไต่เห็ดมานี่อีก 3 เดือนแล้ววะนี่